วันที่ 29 เดือน 8 67 ฤกษ์ดีขึ้นบ้านใหม่ตามประเพณี เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุข นุกต้องขออภัยที่ไม่ได้บอกกล่าวหรือเชิญแขกผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆในวงการเนื่องด้วยบ้านยังไม่เสร็จเรียบร้อย เกรงใจทุกคนว่าจะไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรเลยจัดพิธีเล็กๆแบบเรียบง่ายกับครอบครัวครับ ขอบคุณครอบครัวญาติพี่น้องที่คอยเป็นกำลังใจให้ในทุกๆก้าวเดินของนุกขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เอ็นดูมอบโอกาสมอบงานให้นุกขอบคุณพี่ๆแฟนๆคลับที่เป็นพลังสำคัญที่ทำให้นุกมีบ้านหลังนี้ขอบคุณทีมงานเพื่อนๆน้องๆและคนพิเศษนะคะทำตัวหนังสือเข้มขึ้นเลยปายปายโอริโอที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึงทุกวันนี้สุดท้ายนี้ขอขอบคุณตัวนุกเองที่ไม่ละทิ้งความพยายามไม่ทิ้งความฝันและกล้าที่จะฝันขอบคุณทุกๆคนในชีวิตนุกนะคะ บ้านหลังนี้น่าจะประมาณ30 ล้านนะทุกคน ขั้นต่ำ <laughs> ขั้นต่ำนะนี่ แล้วใครเนี่ยไหนคนพิเศษ คนพิเศษมาคอมเมนต์แล้วเมื่อ27 นาทีที่แล้วยินดีด้วยครับอยู่เย็นเป็นสุขสำเร็จตามที่หวังทุกประการรวมทั้งความรักด้วยนี่แม่เพชรเพิ่มให้นะก็จะมีเข้มพี่เข้มเปรียบมวยนะคะพี่สิงห์นะคะทีมร้อยร้อยล้านคุณเอนภัสนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีนะคะอยู่เย็นเป็นสุขแม่เพชรก็อวยพรให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะพี่เบลนิพาดาก็มา อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุข บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะก็จะมีภาพนะคะน้องนุ๊ก ธนดลแม่ต้นนะคะแล้วก็คุณพ่อสมจิตนะคะ นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากๆแม่ต้นก็โอ้โหสวยมากๆเลยแม่ต้น ครับสาธุสาธุนะคะ คุณแม่ต้นสวยมากๆเลยนะคะ ครับสาธุสาธุนะคะคุณย่าคุณตาคุณปู่ โอ้คนเก่ง อันนี้ญาติพี่น้องนะคะ ที่มาร่วมอันนี้ให้หวยหรือเปล่าลูกอันนี้ ใครแปลหวยได้อะไรได้ตัวไหน10หรือเปล่า เนาะ10อันนี้แม่ต้น พ่อสมจิตแล้วก็น้องนุกยังหล่อยังสวยกัน อันนี้ก็เฉพาะญาติๆนะมาขึ้นบ้านใหม่นะคะ น่ารักมากๆเลย